สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้วันที่อาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูปฏิทินนะวันที่ 5 กันยานะครับวันที่ 5 กันยาแล้วนะครับ ผมก็หายไปหลายวันนะครับวันนี้ก็มารีวิวดอกลำโพงนะครับกะว่าจะรีวิวทุก ยี่ห้อไปเลยทุกรุ่นไปเลยนะครับ ตาม FC ขอมานะครับ ถ้าจะทำคลิปเดียวหลายๆยี่ห้อเลยกลัวเพื่อนๆเวลาหาข้อมูลแล้วก็ จะหาไม่เจอกันนะครับก็เลยจะทำแต่ละคลิปแต่ละดอกไปเลย วันนี้ดอก12นิ้วนะครับE12 นะ 200S นะตัวนี้เป็นตัวยอดนิยมขายดีมากเสียงดีมากนะครับทำเสียงกลางนี่สุดยอดนะครับ ในบรรดาราคาเท่าๆกันเนี่ยนะครับ ตัวนี้เสียงดีสุดแล้วนะครับ นะมืออาชีพเขาใช้ตัวนี้กันนะครับผมก็ใช้ตัวนี้กันอยู่นะครับเพราะว่าราคาถูกแล้วก็ คุณภาพเสียงดี Power Amp วัตต์ต่ำๆครับก็เสียงดีนะครับใช้งานได้เลยนะครับ200 วัตต์นี่คือ200 วัตต์แท้นะครับ บางคนบอกว่าวัตต์น้อยจังเลยไปหา500 วัตต์มาใช้แต่ว่า dB ต่ำ นะครับ dB ต่ำแล้วก็ dB แค่ตัวเลขนะกำลังวัตต์แค่ตัวเลขนะครับตัวนี้95 dB นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงดอก E12 200S ของ P Audio นะฮะยี่ห้อ P Audio นะ ลำโพง12 นิ้วนะครับ ราคานะครับปกติราคาอยู่ที่ 1,150 บาทต่อดอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ แพงไหมหรอครับก็ถ้าเทียบกับตัว รุ่นต่ำกว่านี้ก็ถ้ารุ่นต่ำกว่านี้ก็ประมาณ800 750 900 ประมาณนี้นะครับราคาก็ไม่ห่างกันมากตัวนี้ผมว่า เป็นลำโพงที่ราคาถูกสุดแล้วนะครับในลำโพงราคาเสียงกลางที่เสียงดีอีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูสเปคกันนะครับผมตัว Voice นะฮะตัว Voice อยู่ที่ 2.5 นิ้วนะครับก็คือ 2 นิ้วครึ่งนั่นเองนะครับ กำลังวัตต์นะครับเขาบอกว่าอยู่ที่200วัตต์แต่ถ้า peak ได้ถึง800วัตต์ นะครับถ้า peak นะ peak อยู่ที่800วัตต์เลยนะครับ นะแต่วัตต์จริงนะอยู่ที่200วัตต์เนี่ยเวลาเราดูสเปคเนี่ยเราดอกลำโพงเราควรดูอย่างละเอียดนะครับ นะเห็น200วัตต์บางคนถอยหนีแล้วนะครับเนี่ยดอกแรงๆนะเสียงดีมากนะครับตัวนี้นะครับ95 dB นะครับผม ราคามือ2ก็ขายกันอยู่ที่ประมาณ 700-800 แล้วแต่สภาพนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 5.2 กิโลกรัมนะครับต่อดอกนะครับ ใช้กรวยกระดาษนะครับลักษณะกรวยกระดาษนี่จะเหมือนของ Eminent นะครับ หน้าดอกเนี่ยจะเหมือนของ Eminent ก็คือเรียบนะครับใช้กระดาษทำแบบเรียบนะไม่มีหยักไม่มีโค้ง ดอกจะไม่มีคลื่นนะตัวดอกจะไม่มีคลื่นนะตัวขอบดอกนี่ก็จะมีคลื่นปกตินะเป็นกระดาษนะแต่ตัวกลวยกระดาษเนี่ยกลวยดอกเนี่ยนะมันจะไม่มีคลื่นเหมือนบางยี่ห้อนะบางรุ่นบางยี่ห้อจะเป็นกลวยนี่ถึงบ่งชัดว่าเป็นลำโพงเสียงกลางที่แท้จริงนะครับในการออกแบบตั้งแต่นะครับกระดาษเลยนะครับตั้งแต่กระดาษ ตั้งแต่ voice เลย voice ตัวนี้นะฮะ voice แท้ตัวของ E12 200S ตัวนี้ของ P Audio นะครับ voice แท้ราคาผมเช็คราคาเมื่อวานนะเพราะว่า ดอกผมขาดพอดีนะพอดีไฟมัน ออกลำโพงก็คือเลยดอกมันขาดก็ผมเช็คราคาไปที่ศูนย์เขาบอกว่า voice แท้ของรุ่น 200S ตัวนี้นะอยู่ที่ตัวละ250 บาทเลยนะครับเพื่อนสมาชิกนะ แต่ถ้าไว้เทียม ไว้ก๊อปเนี่ยก็อยู่ที่ ประมาณ100ถึง120 บาทประมาณนี้แล้วแต่ร้านนะครับไว้ก๊อปแต่ก็เนียนเหมือนกันอะแต่ว่าถ้าเสียงก็จะสู้ไว้แท้ไม่ได้นะฮะ นะครับ ก็เป็นลำโพงนำมาแนะนำเพื่อนสมาชิกนะครับ ให้รับชมรับฟังกันสำหรับท่านไหนที่ตัดสินใจซื้อเสียงกลางนะซื้อเสียงกลางลำบากเสียเหลือเกินนะครับ อยากได้เสียงกลาง8ดอกนะแต่หาซื้อรุ่นไหนที่จะประหยัดงบแล้วก็เสียงดี แอดมินแนะนำตัว P Audio E12 200S นะครับมันจะมีรุ่น 300S นะเดี๋ยวจะรีวิวคลิปต่อไปอีกเดี๋ยวจะใส่รายละเอียดแต่ละคลิปแต่ละคลิปเลยนะครับ ท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่นะ12 นิ้วนะแอดมินย้ำอีกครั้งเลยนะว่าแนะนำ เอาไปทำมอนิเตอร์เอาไปทำลำโพงในบ้านนะดังดีนะครับ กำลังวัตต์ ต่ำๆเนี่ย แอมต่ำๆนี่สามารถดันได้สบายนะครับไม่ต้องห่วงนะนี่ถึงอยากแนะนำให้เล่นนะบางคนไปเล่นตัวของยี่ห้ออื่นราคา800 900ซึ่งไม่ต่างกันจากตัวนี้มากนะ แต่ต้องใช้กำลังวัตต์ที่กำลังวัตต์แอมนะที่สูงมาขับถึงจะออกนะอันนั้นเขาเรียกว่ากินวัตต์นะภาษาเครื่องเสียงเขาพูดกันนะภาษาบ้านๆเขาพูดกันก็คือดอกมันกินวัตต์นะกินวัตต์ power amp ต้องใช้ power amp แรงๆมาขับถึงจะออกนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเพื่อนสมาชิกเล่นใหม่นะก็ ถ้าอยากได้ลำโพงเสียงกลางที่เสียงดีนะถ้าเป็นส่วนตัวแอดมินก็จะเชียร์ยี่ห้อนี้แหละนะเสียงกลางนะแต่เบสนี่ แล้วแต่นะครับเพราะว่าตัว P Audio เนี่ยนะในบรรดาเสียงกลางเนี่ยมืออาชีพเขาใช้กันไม่ว่าจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะ ไม่ใช่ทุกยี่ห้อทุกรุ่นของ P Audio นะครับมืออาชีพเขาใช้กันนะแต่ตัวต่ำสุดของ P Audio ก็จะอยู่ที่12 นิ้วตัวนี้นะครับ นะตัว8นิ้วก็มีนะแต่ว่าจะรีวิวตัว12 นิ้วกันก่อนนะครับ นะท่านไหนที่สนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดว่าใช้ดีไหมเนาะนะครับ เป็นยังไงนะครับเนี่ยนะครับถ้าใครอยากพูดแล้วไมค์ไม่ค่อยหอนเนี่ยดอกตัวนี้แนะนำเลยสำหรับ12นิ้วนะครับกัดฟันซื้อนิดนึงนะครับ ดีกว่าจะไปลุ้นดอกราคา950ราคา850อย่างเงี้ยซึ่งราคาหนีกันไม่เยอะนะครับ นำมาเล่นตัวนี้นะผมว่า สุดจัดจริงๆนะครับเสียงดีนะครับ เสียงดีกลางออกกลางแท้ๆนะยิ่งไปบวกแหลมที่มันเป็น tweeter นะครับ เป็นปากเป็ดนะพูดได้ง่ายเลยนะครับ tweeter ปากเป็ดหรือว่า unit แหลมที่มันเป็น ปากพลาสติกหรือปากอลูมิเนียมนะเสียงดีมากนะเสียงใสออกซิบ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 เลยนะครับท่านไหนที่ ลองหาอยู่ก็ลองดูนะครับราคามือแรกอยู่ที่ 1,150 บาทนะครับบางร้านอาจจะถูกบางร้านอาจจะแพงแล้วแต่ร้านนะแอดมินเอามารีวิวไม่ได้หมายความว่าต้องซื้อกับแอดมินอย่างเดียวนะครับไปซื้อกับคนอื่นได้แต่จะโทรสอบถามกับแอดมินได้นะโทรสอบถามผมได้แต่ท่านจะไปซื้อร้านไหนก็แล้วแต่ท่านนะครับผมก็นำมารีวิวนะครับนะผมไม่ได้ซีเรียสนะครับท่านโทรมาสอบถามอะไรผมก็ให้รายละเอียดทุกคนนะที่โทรมาสอบถามนะไม่ได้เจาะจงที่จะต้องมาทำกับผมซื้อกับผมซ่อมกับผมนะครับผมอันนี้ก็นำมารีวิวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมอยากให้ผมรีวิวดอกรุ่นไหน นะครับผมก็จะนำมารีวิวทั้งดอก sub bass ดอกเสียงกลางเดี๋ยวจะทยอยรีวิวดอกลำโพงนะครับช่วงนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับมีอะไรนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยข้อสงสัยหรืออะไรแนะนำดีๆเพื่อนสมาชิกนะครับอยากแนะนำเพื่อนสมาชิกอะไรดีๆก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะครับว่าไม่มีใครเก่งนะเพราะว่าทุกคนก็ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ